เรื่องของการหน่วยแพทย์อาสาแล้วก็ยังมีเรื่องของจิตอาสานะคะที่จังหวัดแม่ฮ่องสอนค่ะโดยหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารราบที่ 7 ก็ร่วมกับจิตอาสาได้ปรับปรุงภูมิทัศน์ทำความสะอาดคืนสภาพพื้นที่ให้กับสถานที่ที่ใช้เป็นโรงพยาบาลสนามค่ะ พันเอกสุจินต์ทรัพย์สินผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารราบที่ 7 ได้มอบหมายให้ฝ่ายกิจการพลเรือนหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารราบที่ 7 จัดกำลังพลจิตอาสาหน่วยพระราชทานกองทัพบกจำนวน 20 นายร่วมกับกองร้อยทหารราบที่ 711 และหน่วยงานปกครององค์การบริหารส่วนตำบลผาบ่องร่วมกันจัดกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาเพื่อปรับปรุงภูมิทัศน์คืนสภาพเดิมให้กับสถานที่ที่ใช้สำหรับจัดตั้งศูนย์ห่วงใยเมืองสามหมอกโรงพยาบาลสนาม 1 อาคารอเนกประสงค์ศูนย์บริการและพัฒนาลุ่มน้ำปายตามพระราชดำริและโรงพยาบาลสนาม 2 อาคารกีฬาในร่มสนามกีฬาจังหวัดแม่ฮ่องสอนค่ะ
โดยในครั้งนี้จิตอาสาก็ได้ร่วมกันทำความสะอาดพื้นนะคะ ทั้งกวาดล้างในส่วนของอาคารที่มีการใช้งานถนนนะคะ รวมไปถึงแผ้วถางตัดหญ้ารอบบริเวณอาคารแล้วก็ถนนค่ะ เพื่อจะเป็นการเตรียมความพร้อมให้พี่น้องประชาชนได้มาใช้บริการกันต่อไปนะคะ